อะโหลค่ะ พี่น็อตใช่ไหมคะ พี่น็อตของไอ้กองสลากใช่ไหมเฮ้พี่น็อตปันนี้แหละน้องมีเรื่องรบกวนว่า วันเย็นเนี่ยหลังตีเสียพอตีสี่ปุ๊บอะ น้องรอสายจากพี่อยู่นะ <coughs> นั่นแหละพี่น็อตโทรมาเลยนะคะโทรมาเลยค่ะ ฮะ ไม่ก็เห็นเวลาพี่น็อตพอหลังเบอร์ออกถึงพี่น็อตชอบโทรไปว่า เออสวัสดีครับเออคุณพี่อยู่ชลบุรีใช่ไหมครับ แสดงความยินดีด้วยคุณพี่ถูกหกสิบหกละนั่นแหละค่ะหกสิบหกนั่นแหละน้องน้องน้องคลาวหลับโทรศัพท์อยู่พี่น็อตโทรมาเลยค่ะ ค่ะค่ะค่ะ มันค่ะ ถ้าพี่น็อตไม่โทรมา จะเปิดช่องให้นาเลิมโทรเข้ามาทันทีนะคะ นาเลิมเป็นเจ้าพ่อเบอร์ค่ะ เจ้าพ่อจะโทรมาทันทีพี่น็อตแคปโทรชิ่งมาคอนนะคะไม่ได้เลยพี่น็อตแคปพอตีซี่ปุ๊บพี่น็อตโทรทันทีเลยนะคะว่า ใช่พี่จูรีใช่ไหมครับ <laughs> ได้นะพี่น็อตนะก็นั่นแหละตอนแรกว่าอีไม่ซื้อเลยพี่น็อตแต่ว่าหม้อหลักนั้นแกมาบอกว่า ราศีที่กำลังจะมีโชว์กันคือราศีกรกฎกับสิงห์ พางกะลาวฉันว่าไม่ซื้อไม่ซื้อฉันคืนโตกะลาวพี่น็อตคะอย่าลืมคำสัญญาของเราโทรมาด้วยนะคะสี่โมงเย็นรอสายเบอร์ลงท้ายด้วยไรน้องได้รับทันทีพี่น็อตคะ <laughs> ขอบคุณค่ะรออยู่นะคะ